มีแต่เรื่องไฮพวกเธอเจ๊เจ๊คนดีคนเดิมมาแล้วจ้า หนังไทยที่จะมาชวนไปดูวันนี้เป็นผลงานการกำกับหนังเรื่องแรกของเป็นเอกรัตนเรืองนะจ๊ะ เรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าปู เธอน่ะมักจะฝันถึงแม่ที่เสียไปแล้ว และในฝันแม่ก็กำลังสร้างบ้านหลังหนึ่งอยู่ และในทุกครั้งที่ฝันถึงแม่ บ้านหลังนั้นก็จะค่อยๆสร้างเสร็จขึ้นเรื่อยๆ ปูก็ไปหาหมอดู เขาทำนายว่าถ้าบ้านในฝันสร้างเสร็จเมื่อไหร่ พ่อของปูจะตาย ส่วนพ่อของเธอเนี่ยนะ ก็มีวิถีชีวิตที่สุ่มเสี่ยงกับการตายได้ตลอดเวลาจริงนะพวกเธอ ไม่ว่าจะสูบบุหรี่จัดกินเหล้าเยอะเที่ยวคาราโอเกะ ตั้งแต่หัวค่ำยันเช้ามาเป็นเวลาไม่รู้กี่ปีที่คาราโอเกะแห่งนี้นะ พ่อก็ได้รู้จักกับ พี อาร์ สาวเซ็กซี่ชื่อว่าหยก ที่เป็นแฟนสาวของเสี่ยโต้งเจ้าของคาราโอเกะที่พ่อไปเที่ยวเนี่ย แล้วความสัมพันธ์ลับๆของทั้งสองคนก็เริ่มขึ้น โดยที่เสี่ยโต้งก็รู้เรื่องนี้ ว้ายตายแล้ว และไม่ว่าปู่จะพยายามหยุดมันยังไงก็ไม่สำเร็จ ในที่สุดแม่ก็สร้างบ้านเสร็จ และชะตาของพ่อก็ขาดลง พ่อของเธอน่ะจะตายตามคำทำนายของหมอดู หรือว่าจะมีปาฏิหาริย์บางอย่างที่ทำให้พ่อรอดไปได้หรือเปล่า พวกเธอไปหาคำตอบกันนะจ๊ะในฝันบ้าคาราโอเกะ วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีทางช่อง True Thai Film ช่อง หนึ่งสามเจ็ด และ สองสามหก เจเจไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย